โตโน่โดนโยงข่าวฉาว ผู้จัดการรีบเคลียร์ดราม่าณินา โตโน่โดนโยงข่าวฉาว ผู้จัดการรีบเคลียร์ดราม่า พระเอกร้องเพลงนอกใจแฟน ข่าวด่วนกระแสข่าวลือร้อนแรงในวงการบันเทิงเมื่อเพจดังออกมา แฉพฤติกรรม พระเอกร้องเพลงได้ แอบนอกใจแฟนสาวแบ๊วเรียบร้อย ซึ่งมีหลักฐานเป็นภาพกล้องหน้ารถและคลิปเสียงจนชาวเน็ตต่างพากัน ปักเป้า ว่าเป็นใครกันแน่และหนึ่งในชื่อที่ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องก็คือโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ รายงานข่าวระบุว่าเพื่อเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ภาคินได้ออกมา เปิดปากกับสื่อบันเทิงโดย อธิบายว่าฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวถึงนั้นมาทำงานเป็นผู้ช่วยรายวันแทนในช่วงที่ตนเองต้องพักรักษาตัวจากการผ่าตัดซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัว ผู้จัดการส่วนตัวยังเผยว่าโตโน่ได้สนิทกับฝ่ายหญิงในช่วงเวลาสั้นๆประมาณ2 สัปดาห์และฝ่ายหญิงได้บอกว่าไม่มีแฟนอย่างไรก็ตามเมื่อโตโน่ทราบว่าฝ่ายหญิงมีแฟนแล้วก็ได้ขอยุติความสัมพันธ์ทุกอย่างลงทันทีซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาด นอกจากนี้ผู้จัดการส่วนตัวยังเน้นย้ำว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นช่วงที่โตโน่และณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิชแฟนสาวอยู่ในช่วงห่างเหินกันและขอให้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่และณิชาเป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคนซึ่งเป็นการปกป้องความสัมพันธ์หลัก ขณะเดียวกันเพจดังอย่างมาดามเม้าท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาที่ยิ่งเพิ่มความร้อนแรงให้กับข่าวลือดังกล่าวโดยระบุว่าได้รับข้อมูลและหลักฐานเด็ดเป็นภาพกล้องหน้ารถและคลิปเสียงที่เกี่ยวข้องกับพระเอกท่านหนึ่งที่ร้องเพลงได้ซึ่งแอบนอกใจแฟนที่แบ๊วๆเรียบร้อยเรียบร้อยซึ่งเป็นการกระพือข่าว เพจมาดามเม้าท์ยังได้ใบ้เพิ่มเติมว่าบุคคลที่ส่งข้อมูลมาให้เป็นพี่ของเพื่อนของเพื่อนและเรียกร้องให้ผู้ชายที่โดนนอกใจไปเคลียร์ปัญหากับแฟนของตนเองโดยเน้นความน่าสงสารของนางเอกสายแบ๊วที่ถูกกระทำซึ่งเป็นการปลุกกระแสความสงสาร เหตุการณ์นี้ได้สร้างความสับสนและอยากรู้อยากเห็นในหมู่ชาวเน็ตซึ่งต่างก็เกาะติดความคืบหน้าของข่าวลือนี้อย่างใกล้ชิดและรอบทสรุปของเรื่องราว